นอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายฟังทางนี้เลยครับ POST ไบโอติกจุลินทรีย์มีชีวิต 1,000 ล้าน CFU อยากจะแนะนำให้ลองทานไนท์ออนพลัสครับ POST ไบโอติกตัวนี้เลยครับ ที่แตกต่างจากอาหารเสริมโปรไบโอติกทั่วไปนวัตกรรมใหม่โกงกว่ากินเชื้อจุลินทรีย์ธรรมดา นี่เป็นไงล่ะ เรามักได้ยินจุลินทรีย์โปรไบโอติกพรีไบโอติกแต่ไม่เคยได้ยิน POST ไบโอติกเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมักจะเกิดขึ้นมาหลังจุลินทรีย์โปรไบโอติกทำงานไปแล้ว แล้วมันจะมีสารมีประโยชน์มากๆเลยครับ เวลาที่เราทานพวกโยเกิร์ตนมเปรี้ยวอาหารเสริมช่วยในการขับถ่ายเข้าไป เพื่อหวังผลให้จุลินทรีย์ทำงานก็รอปฏิกิริยาต่างๆ รอการเพาะเชื้อรอการหมักถึงจะพร้อมให้ร่างกายนำไปใช้นะครับสำหรับคนที่ระบบขับถ่ายไม่ปกติ ท้องเสียท้องผูกอึไม่ออกพุงป่องอึค้างลำไส้จะช่วยทำให้ถ่ายคล่องหุ่นเป๊ะด้วยไนออนพลัสครับผิวเรื้อรังทำไงก็ไม่หายผิวหมองคล้ำครับปรับสมดุลระบบลำไส้นะครับรับรองได้ว่าดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ปักตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วสั่งซื้อได้เลยครับ